สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องไข่มุกรัชนก ชาแนล อีกแล้วนะคะ ทุกคนคะ เราจะมาท่องแม่สูตรคูณแม่เจ็ดแล้วก็แม่แปดกันค่ะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แม่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดหกสิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แม่แปดแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบแปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเรียกสั้นๆก็คือสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ ถ้าทุกคนมีอะไรอะไรก็คอมเมนต์มาได้